Guys ผมนั้นมี Medusa เป็นของตัวเองแล้วสำหรับใครคนไหนที่ไม่รู้นะครับว่าเท่าหัวงูที่ผมชูขึ้นมานี้ มันคือตัวอะไร เอาง่ายๆมันเป็นสัตว์ exclusive ที่คุณจำเป็นที่จะต้องใช้ปะการังไปแลกมา ในระหว่างที่เกิด Ocean Event ทุก 1 ชั่วโมง รู้อะไรไหมตัวผมนั้นมีดวงมากพอและมี skill มากพอ ที่จะได้มีโอกาสครอบครองสัตว์หายากแบบนี้ด้วยฝีมือของตัวผมเอง
No.
โอเค กูล้อเล่นนะครับ มันไม่ใช่ของผม มันเป็นของคุณเบลต่างหาก หลายคนอาจจะยังไม่รู้แต่คุณเบลเล่นเกมนี้ด้วย และคุณเบลนะครับ have no life เขาไม่ออกจากบ้านเลยหลังจากที่เขาเล่นเกมนี้ มูลค่าสวนสัตว์เขาตอนนี้แพงกว่ากูทั้งที่กูนั้นเป็นคนเริ่มเล่นก่อน Yeah, this is so painful guys. By the way ในวันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Raise Animals และแน่นอนคอนเทนต์หลักของเราในวันนี้คือการรีวิว Medusa สัตว์ exclusive หายาก ที่คุณเบลนั้นอุตส่าห์ไปฟาร์มปะการัง เพื่อที่จะเอามาให้ผมได้รีวิว และบางทีผมอาจจะไม่คืนเขาเลยตลอดชั่วชีวิตนี้ <laughs> นี่ไงล่ะ นี่เป็นการตอกย้ำด้วยว่ากูนั้นไม่ได้เป็นคนซื้อเอง You still haven't crossed this animal. I know ผมรู้แล้วไม่ต้องตอกย้ำความสามารถ Gorgon Gaze เดี๋ยวเอ็งได้เจอการจ้องมองของ Medusa เข้าไป ทุกๆ 12 วินาทีศัตรูที่อยู่ข้างหน้าตรงสายตาของเรา จะมีอัตราการเคลื่อนที่ลดลงจนเหลือศูนย์ จากนั้นก็จะ stun แล้วเขาก็จะค่อยๆฟื้นสภาพกลับมา พูดไปก็ไม่เข้าใจว่ะ ผมว่าเราต้องไปลองใช้จริงๆปะแต่ก่อนลองใช้เดี๋ยวขออนุญาตบอกเป้าหมายของผมก่อน เป้าหมายของผมในการลงสนามครั้งนี้คุณผู้ชมผมอยากจะจับ whale shark ให้ได้ เงื่อนไขในการจับเจ้าหมอนี่นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องขี่สัตว์น้ำทุกตัวในหนึ่งรอบ ซึ่งประกอบด้วยดังนี้แล้วเจ้าหมอนี่จะโผล่หัวออกมาให้เราจับ ฟังดูไม่น่ายากเนี่ย speed 24 Are you joking นายช้ามากๆเลย Medusa สงสัยเราอาจจะเป็นที่จะต้องรอให้มันเวลเยอะกว่านี้นะครับ และนี่เกิดอะไรขึ้น จอกูดำ มาโอเคหายดำแล้วต้องออกแล้วเข้าเกมใหม่แม่ตะกี้สะดุ้งหมด โอ้ว้าว oh my god เฮ้ยทำไมมันติด delay อะทำไมมันติด delay มันเกิดอะไรขึ้น แป๊บนึงคุณผู้ชมผมอาจจะไม่ต้องรีห้องใหม่ ถามว่าเพราะอะไร โอ้โห ping เยอะขนาดนี้ผมเล่นไม่ได้คุณผู้ชมผมเล่นไม่ได้ ผมเล่นไม่ได้ บอกเลยนะครับ เล่นจับสัตว์เกมนี้ ping ต้องอยู่ที่ไม่เกิน 100 แล้วผมจะต้องรีอีกกี่รอบ มาประมาณเนี้ยน่าจะเล่นได้ละรีหลายครั้งเหมือนกันนะครับอู้เฮ้ย มันเร็วเหมือนกันนะคุณผู้ชม passive cooldown ถือว่าเร็วเหมือนกัน ดูดิ ทำไปเล่นไป มันทำให้แบบสัตว์รอบข้างมันช้านะครับ พวกแกจะต้องกลายเป็นหินให้หมด เพราะว่าแก อยู่ในเป้าสายตาของฉันฉันจะมองพวกแก เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดผมใช้อันนี้เสร็จปุ๊บมันมีเวลา 2 วิในการทำลาย โอเคโอเคโอเค รู้เรื่อง ในระหว่างที่เรานั้นใช้ passive นะครับ เรามีเวลาเพียง 2 วิในการทำลายสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเรา Oh my god บางทีอาจจะเป็นแค่แบบสิ่งกีดขวางหรือเปล่า พวกสัตว์อะไรพวกนี้เราไม่น่าจะสามารถชนได้ อาจจะเป็นแค่แบบพวกต้นไม้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คุณผู้ชมเพื่อเป็นการ make sure อีกหนึ่งรอบ ผมจะทำการลองชนดู เผื่อว่ามันอาจจะไม่รวมแค่ต้นไม้ไง เนี่ยชน ไม่ใช่ คุณผู้ชมมันแค่ต้นไม้เท่านั้นนะครับ มันแค่ต้นไม้เท่านั้นเราไม่สามารถชน พวกสัตว์หน้าโง่ที่อยู่ข้างหน้าเราได้ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจ้าหมอนี่มีข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับ คืออึดโคตรๆมีหัวใจมากถึง 4 หัวใจ คือแบบโคตรโหดโคตรเทพโคตรอันตรายอึดไปไหนวะ ต้องชนพร้อมกันถึง 4 รอบในไงล่ะ กูมีเวลา 2 วิเว้ยในการทำลายอุปสรรคสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ขออนุญาตรีก่อนนะ เพราะว่า กูวิ่งมา 2,000 เมตรแล้ว ผมยังไม่เจอ ocean เลย ถ้าเกิดมันไกลกว่านี้ผมคิดว่ามันน่าจะเล่นยากสำหรับผมมาก อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมอยากจะให้คุณสังเกต คือพลังของ buff ที่เราจะได้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับจำนวนสัตว์นะครับที่โดนเราจ้องสายตาอบอุ่นใส่ด้วย เดี๋ยวคุณดูนะ จ้องสายตา มีแบบโดน 4 ตัวใช่ไหมเราก็จะบวก speed boost เยอะกว่าเดิมบวก 20% แต่ถ้าเกิดมันโดนน้อยอย่างเงี้ยอย่าง 1 ตัวมันก็บวกให้เราแค่ 5% โอ้แป๊บหนึ่ง คุณผู้ชมได้เวลาเปลี่ยนเรียบร้อย ขี่ตาลาเลโลตาลาล่าขี่ปู เดี๋ยวต้องขี่ตัว seal ตัวนี้ด้วย ฮึบ ผมว่ามันต้องเป็นออก้าด้วยเปล่าวะ ใช่ไหมเฮ้ย อาจจะมีออก้าคุณผู้ชม ใช่ ออก้าอยู่ด้านหลังผม no way ขี่ออก้าก่อน ขี่ปลา แล้วเหลือตัวอะไรที่กูยังไม่ได้ขี่วะ ขี่เต่าไหม เอ๊ะ ผมยังไม่ได้ขี่ตัวไหนอีกอะ คราวนี้นี่กูไม่รู้แล้วว่า no bro no ยังมีตัวไหนที่ผมยังไม่ได้ขี่อีกวะ อาจจะยังไม่ได้ขี่เออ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 ไม่กอดมันมีตัวไหนที่กูยังไม่ได้ขี่วะ คิดหนักเลยกูเพนกวินไม่เพนกวินมันอยู่ในน้ำแข็ง มันไม่ได้อยู่ใน ocean no ขี่เพนกวินเออว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรน่ะเฮ้ย เจ้าหมีขั้วโลกฉันจะฆ่าแก แกพยายามจะตัดหน้าฉัน ฉันรู้นั่นไงออก้าอยู่ข้างหน้านั่น Oh my god แต่เราขี่เขาไปแล้วนะ ขี่ปูเปล่าวะ เพราะมันยังไม่ได้ขี่ปูมั้ง จืดกูยังไม่ได้ขี่ตัวไหนอีกอะ swap ไปเรื่อยๆโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมนั่นเป็นตัวที่ผมตามหา นะครับนั่นเป็นตัวที่ผมตามหาแต่ปัญหาก็คือ แม่งช้าชิบหายเลยกูขี่เต่าไอเวเนยมันกำลังจะหายไปแล้วนั่นน่ะ กูไม่ไหวละต้อง swap ด่วนๆละคุณผู้ชม swap โอเค ได้ละ ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่ผมนั้นเข้าใจผิดคุณผู้ชมครับมีคนบอกกับผมว่า lasso ครับผมที่มันบวก power ไปอ่ะจริงๆแล้ว power นั่นน่ะมันเป็นพลังกระโดดมันไม่ใช่พลังในการจับกูก็ว่าทำไมมันจับช้าเหมือนเดิมปัดโถโว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาลาย มึงทำอะไรของมึงวะเนี่ยแต่ตัวนี้มันเดินช้านะมันเดินช้ามากผมยังไม่รู้เลย passive ของเขาคืออะไรเนี่ย passive cooldown passive cooldown มันคืออะไรเนี่ย voltage อะไรสักอย่างหนึ่งผมอ่านไม่ทันกลัวมันกดดันสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้ากูอยู่เนี่ย ท่านยังมันจับแกข้อดีของเจ้าหมอนี่คือมันวิ่งช้านะครับมันวิ่งช้าเราสามารถคุมมันได้ง่ายๆเลยนี่เป็นข้อดีของมัน มันแม่งโคตรจะไม่เร็วเลย <laughs> แบบมันโคตรจะไม่เร็วเลยแล้วผมคิดว่ามันน่าจะอึดด้วยเฮ้ยเรามีเวลา4วิในการ smash object ที่อยู่ข้างหน้า ไม่ทันละไม่ทันละ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราใช้ passive แล้วเนี่ยเราสามารถพุ่งชนใส่สิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้าได้ซึ่งนั่นน่าจะเป็นแค่สิ่งกีดขวางไม่น่าจะหมายถึงสัตว์ที่อยู่ข้างหน้าผมเฮาเย เฮาเยเฮาเยเฮาเย ไปเลย25 25 25โอ้โคตรนานเลยโคตรนานเลยหยุดอยู่นิ่งๆแกมันจะกลายเป็นของฉันแล้วไอ้หนุ่มน้อยใช้เวลาในการจับนานมากดูสิ แค่นิดเดียวโอ้ได้มาละ whale shark ต้องดูก่อนว่าเขานั้นมีกี่หัวใจ ไม่ต้องลองทดสอบ passive ของเขาด้วย เอาล่ะเดี๋ยวรอคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการ พุ่งชนใส่สิ่งกีดขวางนะครับ เอาล่ะดู ใช้บึ้มพุ่งชนพุ่งชนพุ่งชนเฮ้ยเจ๋งว่ะพุ่งชนโอ้โหมันพุ่งชนได้แบบ4วิเลยนะ อย่างนั้นลองพุ่งชนใส่แบบ เจ้าสัตว์หน้าโง่ที่อยู่ข้างหน้าผมไม่ได้ไม่ได้มันช้ามันช้าคุณผู้ชมผมพุ่งชนไม่ได้อยากรู้ว่านายนั้นมีกี่หัวใจมี3หัวใจใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าเป็นสัตว์ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะอึดนะครับยีบี้ยีบี้เฮ้ยหวัดดีหนุ่มน้อยหวัดดีหนุ่มน้อยเอาล่ะผมว่าผมได้ whale shark มาแล้วผมพอใจแล้ว นะครับคุณผู้ชม ผมขออนุญาตตายก่อน Oh yes ในที่สุดผมก็ได้เข้ามาแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่ามีตัวไหนที่จะต้องโดนคัดออกโอ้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 นี่อะไรเนี่ย Event Spawn Oh no เดี๋ยวผมจะต้องดูแล้วนะครับคุณผู้ชมว่าเขานั้น restock อะไรมาบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสัตว์ตัวไหนจะต้องถูกกำจัดออกและโดนแทนที่ด้วย whale shark ของผม ดูแล้วมันควรที่จะต้องเป็นเสือ ขอโทษนะน้องเสือ นายติดสถานะ mutation เยอะไหมวะ โคตรเยอะ ผมเสียดายเขามากเลย แต่ไม่เป็นไร สิ่งที่ดีกว่ากำลังจะเข้ามาแทนที่ Yes look at this guys yes ผมว่าไหนๆเราก็ยังมีเวลาอยู่เราทำ quest แมมมอสดีไหม Ice Mammoth เงื่อนไขในการทำคือหลังจากที่เรานั้นวิ่งไปเกิน 2,500 เมตรนะครับ ให้เรานั้นขี่ช้าง 5 ตัว แล้ว Ice Mammoth จะ spawn ออกมา เดี๋ยวนะ นายมี HP 2 Well that suck ถ้าสมมติผมขี่ช้างตอนนี้เลยจะได้ไหมวะ ไม่อะมันบอก after ใช่ไหม after คือมันต้องเป็นหลังอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะทำตามที่เขาบอกแล้วกัน หลังก็หลัง โอเค ไม่ใช่แค่ 2,500 แล้ว กูจะ 4,000 อยู่แล้ว มันเร็วมากๆเลยอะโอเค ช้างหนึ่งตัว กระโดด จัดไป ตัวแรก มันต้อง 5 ตัวใช่ไหม แล้วมันจะหมดสวาน่าแล้วเนี่ย โอ้โห กู แล้วอย่างนี้ เมื่อไหร่มันจะครบ 5 ตัว ยีราฟ oh my god ช้างตกมัน เฮ้ย นี่ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ยมัน high speed เลยเฮ้ยทำไมจู่ๆมันตกมันวะ เริ่มเล่นใหม่เลย คุณผู้ชม เริ่มเล่นใหม่เลยเมื่อกี้ช้างตกมัน เน่ไม่ไหวแล้วมึงไอ้เพนกวินมาเลย นี่แหละความเร็ว เจอความเร็วตายเลย Oh my gosh แป๊บนึง เปลี่ยนเป็นงูก่อน ข้างหน้า ฮึบ หัวร้อนเลยพอพอก่อน ปัดโถยเราก็คิดว่ามันจะจับง่ายๆ ก็แค่ขี่ช้าง 5 ตัว แต่ไม่นะครับ ช้างมันไม่ได้ spawn มาบ่อยขนาดนั้น ช่างมันช่างมัน ผมได้ whale shark อะเดี๋ยวไอ้แมมมอสนั่นเดี๋ยวมึงเจอกูหลังไมค์